พูดถึงเรื่องการพัฒนาเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับช่วงแรกที่เราให้ดูเรื่องของหุ่นยนต์ในจีนไง
ค่ะ
แล้วก็กระทรวงอวบ้านเราเนี่ยก็พยายามขับเคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี นโยบายสำคัญก็คือ เอาเทคโนโลยีองค์ความรู้ไปยกระดับคุณภาพชีวิตเอาไปสนับสนุนการพัฒนาทั้งทางเศรษฐกิจด้วย นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติฮะอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ค่ะ
ได้มีการเปิดเผยครับว่าตามนโยบายของรัฐมนตรีสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวครับ นะก็มุ่งเน้นการพัฒนาด้านอุดมศึกษาเศรษฐกิจสังคม
ค่ะ
ยกคุณภาพระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ที่น่าสนใจก็คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของประเทศไทย จะส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ และมันเกี่ยวกับเทคโนโลยีตรงไหนทีนี้คุณหมอรุ่งเรืองเนี่ยเปิดเผยครับ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการบอกว่า นโยบายสำคัญอันหนึ่งก็คือ นะ นโยบายด้านห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์และส่งเสริม พัฒนาความสามารถห้องปฏิบัติการมหาวิทยาลัยในพื้นที่
ค่ะ
เข้าสู่การรับรองคุณภาพและมาตรฐานห้องปฏิบัติการเช่น ไอ โอ เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า
อืม
ดี เอส เอส Recognized Lab นะ แล้วล่าสุดทางกรมวิทย์บริการเนี่ยลงพื้นที่ไปภาคอีสาน ไปเปิดให้บริการศูนย์วิทยาศาสตร์บริการร่วมอว
ค่ะ
กับมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์
ค่ะ
เพื่อขับเคลื่อนนโยบายนี้
อืม
ความหมายคืออะไร เอาภาษาชาวบ้านครับ คือ ห้อง เหล่านี้ห้องปฏิบัติการด้านวิทยาศาสตร์เนี่ย จะไปยกระดับคุณภาพมาตรฐานในพื้นที่เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ สินค้าชาวบ้านในพื้นที่ภาคเอกชนในพื้นที่
ค่ะ
ที่ต้องการ ไปเอาสินค้าตัวเองเนี่ยไปทดสอบว่าผ่านมาตรฐาน
เออ
มันจะสร้างมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
แล้วมันจะไม่อยู่เฉพาะส่วนกลางมันจะกระจายไปทั่วประเทศ
ค่ะ เออ
นะ
ต่างจังหวัดก็มีค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำแล้วกับมหาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยศิลปากรนครปฐมมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีโคราช มีอีกสามที่ในอีสานคือราชภัฏร้อยเอ็ดราชภัฏสุรินทร์และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ใช่งานที่ทำแล้วแบบแจกเห็นผลทันทีไม่ใช่
อืม
แต่เป็นงานที่สร้างโครงสร้างพื้นฐานเป็นเหมือนสปริงบอร์ด ให้กับสินค้าภาคเอกชน
อืม
นะมาพิสูจน์เรื่องมาตรฐานนทพานก็มีมูลค่าสินค้าเพิ่มขึ้นสามารถไปตีตลาดโน่นตีตลาดนี่ได้
เออ ผู้บริโภคก็มีความมั่นใจขึ้น
นี่คือการเอาวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนด้านเศรษฐกิจสังคมกระจายไปทั่วประเทศ
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากคือไม่ใช่เฉพาะเอาแต่งานร้อนๆงานที่เป็นการลงทุนทางโครงสร้างพื้นฐานระยะยาวก็เป็นสิ่งสำคัญ
อืม ค่ะ
ถ้าเราอยากให้ประเทศเป็นประเทศที่มีความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวครับ
อืม เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ
นะ ครับ